สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วนะ วันนี้น้องกิ่งมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เห็นสีดำสวยๆแบบนี้นะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะอ่ะก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถของคันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานเพชรยนต์ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปสวยๆนะคะ รีวิวรถสวยๆให้ได้ชมกันนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอแนะนำ Toyota Altis คันนี้เลยนะ 1.6G ปี 2017 นะคะ คันนี้ปี 2017 ในราคาตั้งขาย 419,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครนะที่กำลังรออัลติสสีดำอยู่ตอนนี้มีสต็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะ คันนี้นะคะจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 6กไก่ทอพุเท่า 3099 นะคะ เลขสวยมากนะ ได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ในราคา 419,000 บาทนะคะ มาดูรายละเอียดตัวรถและสิ่งดีๆ ที่จะได้รับกันได้เลยนะคะ ในตัวรถนะคะ ต้องแจ้งก่อนคันนี้ระยะการใช้งาน 200,000 โล แต่ต้องแจ้งอย่างนี้ 200,000 โลเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเพียงตัวเลขนะคะ เพราะคันนี้มีการทดสอบตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้ว ช่วงล่างดีมาก เบรกหนึบมากนะคะ รายละเอียดตัวรถสภาพเดิมเลยนะคะ รถหน่วยงานข้อดีคืออะไรนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดไม่เคยขาดนะคะ maintenance รถให้ทุกอย่างนะอ่ะได้ไปไม่เสียดายเงินที่จ่ายมาอย่างแน่นอนนะคะ มารับชมรายละเอียดตัวรถกันสักนิดนึงนะคะ ดูโฉมด้านหน้าสวยๆนะ เป็นตัว minor change นะคะ กระจังด้านหน้าโครเมียม2เส้นนะ สวยๆเลยนะคะ นี่ดูได้เลยนะ รถใช้งาน 200,000 แต่เหมือนได้แกะกล่องมาเลยนะคะ รายละเอียดด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยชมเลยนะคะคุณผู้ชม นี่สวยๆนะคะ อักษรสัญลักษณ์ติดอยู่ครบนะ ฝั่งแก้มต่างๆ ไม่มีรอยแยกรอยแตกนะคะ นี่แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลย โคมไฟชุดแท้ชุดเดิมนะคะ ชุดแท้ชุดเดิมเลย ไม่แตกงานะคะ ไม่มีละอองน้ำคราบเหลือง รุ่นนี้เขามีไฟ daylight มาให้นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ สวยมากๆเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาในเรื่องของตัวกระจกด้านข้างกันบ้างนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ กระจกด้านข้างเขาจะเป็นไฟเลี้ยวนะ ติดมาให้กับกระจกแบบนี้ และมาพร้อมกับตัวสีที่เหมือน pattern เดียวกันกับตัว body รถนะคะ เป็นแบบระบบปรับไฟฟ้าด้วยนะ ฟังก์ชันตัวนี้บอกเลยว่า 1.6G เนี่ย เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ฟังก์ชันเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ Engine Start ก็คือมีรีโมทให้นะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆ และบอกก่อนเลยนะว่า Toyota Altis ของบริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ย ขึ้นอันดับหนึ่งไม่เคยตกเลยในเรื่องของยอดขายนะคะ FC ตอบโจทย์กันดีมากๆเลยนะ ซื้อมากี่คันก็หมดก็หมดนะคะ และบอกว่าหมดไวมากนะคะ ถ้าใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะอ่ะต่อมาด้านท้ายนะด้านท้ายสวยๆนะรูปทรงคงเดิมนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวรอไปล้างให้เงาเงาแวบๆอีกรอบหนึ่งนะ ก่อนส่งมอบเนี่ยเราปรับสภาพตัวรถให้นะคะ ป้ายทะเบียนสวยนะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ สวยเดิมเลยนะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็น LED นะคะ สีแดงตัดกับสีขาวนะ ชุดไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยก็คือเดิมหมดนะคะ เดิมหมดเลยนะตัวรุ่นต่างๆนะคะ อยู่ครบหมด ในราคา 419,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ ในเรื่องของตัวล้อนะคะ ชุดนี้เขามีล้อแม็กเดิมโรงงานมาให้เป็น two-tone ให้แบบนี้เลยนะคะ ยางปี 2021 ด้วยนะ ยางปีใหม่ดอกยางนี่เหลือเยอะมากนะคะ สวยๆเลยนะอ่ะในส่วนของด้านข้างตัวรถนะ รุ่นนี้เขาเป็นโครเมียมมาให้นะคะ ฟังก์ชันบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ ออปชันการดีไซน์ตัวรถที่เขาให้มาเนี่ย FC คนที่เล่นอัลติสอยู่แล้วก็จะรู้นะคะว่ารถรุ่นนี้ใช้งานดียังไงนะคะ ถ้าใช้งานไม่ดีจริงๆนะคะ ของเราขายปิดยอดไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ บางทีนะลงคลิปไปไม่ถึง 5 นาทีลูกค้าโทรมาจองแล้วก็มีนะอ่ะถ้าใครสนใจนะ อย่ารอช้าเลยนะคะ มารับชมต่อที่ด้านในกันเลยนะ ในรุ่นของปี 2017 นะคะ ด้านในของเขาจะมาด้วยรูปทรง two-tone นะคะ คุมสีให้สีดำนะ นี่ฟังก์ชันนะคะ ตัวจอเป็นแบบระบบใหม่แล้วนะคะ ฟังก์ชันใช้งานได้ตามปกตินะ ระบบแอร์เป็นแบบ manual แต่รับประกันเรื่องความเย็นฉ่ำนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทุกตัวนะคะ ทุกจุดเลย Toyota Altis นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่อยู่ในระดับกลางๆนะคะ เรื่องการใช้งานเนาะ โครงสร้างตัวรถ body ต่างๆเนี่ยคือกว้างมากๆนะคะ ไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะ อันนี้ใช้ขับทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้งานส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกัน ขับต่างจังหวัดยิ่งไม่ต้องพูดเลยนะคะ ใช้ดีนะคะ เครื่องไม่มีสะดุดไม่มีปัญหาใดๆเลยนะอ่ะไปดูด้านหลังสักนิดนึง ต้องบอกก่อนว่าเห็นเป็นรถเก๋งแบบนี้นะ แต่ว่าตัวรถเนี่ยกว้างมากนะคะ กว้างมากๆเลยอ่ะตากล้องแพนให้ FC ดูกันสักนิดนึงนะคะ นี่เบาะหนังสีเบจสวยๆเลยนะคะ นั่งแล้วไม่อึดอัดนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนไม่มีเบียดนะคะ ไปได้ 4-5 คนเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้คุ้มมากๆ ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ รีบมาจับมาจองกันเลยนะ สีดำบอกเลยว่าเป็นสีที่ หายากมากๆนะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีนึงนะคะแต่ต่อให้มีเข้ามาเนี่ยก็จะมีประมาณ 1-2 คันเท่านั้นเองนะคะล็อตล่าสุดที่เข้ามา 2 คันลงคลิปไปแป๊บเดียวลูกค้าจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สีดำเนี่ยเป็นสีที่สวยและดูหรูดูสง่านะคะ เวลาขับเนาะอ่ะพาชมห้องเครื่องนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าในตัวรถที่ใช้งานไป 200,000 โลเนี่ยรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวกิ่งเปิดให้ชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะ จริงๆรถรุ่นนี้นะคะรถคันนี้ เพิ่งเข้ามาเนาะกิ่งก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายนะคะ ก็มารับชมพร้อมๆกับ FC ทุกท่านเลยนะคะ นี่เครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ดูได้เลยนะ เครื่องไม่สะดุดไม่กระโดดเลยนะคะ เดิน เครื่องตามปกตินะคะ รอยแต้มสีรอย QC อยู่ครบทุกมุมทุกจุดเลยนะคะ นี่คราบน้ำมันต่างๆ ไม่มีหลุดมาสักหยดเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ นี่ดูได้เลยว่าสวยขนาดไหนนะคะ ตามจุดหัวน็อตต่างๆเนาะก็ยังเป็นจุดเดิมเลยนะคะ นี่ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ เนี่ยมีให้เห็นทุกมุมทุกจุดนะคะ พร้อมกับตัว แผ่นกันความร้อนนะนี่ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ รถปี 2017 นะ นี่ดูได้เลยนะคะ รถใช้งาน 200,000 โล บอกแล้วว่าเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะคะ เราดูในเรื่องของการใช้งานนะคะ ถ้าใช้งานเยอะแต่ดูแลรถตลอดนะคะ maintenance รถตลอดก็ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะอ่ะก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 คันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกที คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ถ้าใครที่สนใจโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างได้เลยนะคะ เรามีทีมงานคอย support แล้วก็คอยให้คำตอบกับลูกค้านะคะ สอบถามมาได้เลยนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ และก็สำหรับ FC ท่านไหนที่อยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ เราสามารถวิดีโอคอลให้รับชมรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะ พร้อมกับส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ เตรียมเอกสารไว้ได้เลยที่บ้านนะ เรามีทีมงานวิ่งเซ็นให้นะคะ รอผลอนุมัติปุ๊บนะคะ มารับรถมาชมรถกันได้เลยคลิปนี้กิ่งและทีมงานเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ